ครับ สวัสดีครับ <coughs> นี่คือบูธเชื่อมนะครับ ในการสอนนักเรียนการเชื่อมเพื่อฝึกฝีมือพัฒนาฝีมือไปต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ผมเป็นคนดูแลในการจัดสอนทุกอย่างตั้งแต่ท่า 1F 2F 3F 4F นะครับ 5F 6F ก็มี ไปรวมไปถึง 1G นะครับ 1G จนถึง 6G นะครับ มีMMA ฟักคอแล้วก็ติ๊กนะครับ มี 3 ตัวนะครับ ครับ ผมสอนได้ทั้งหมดเลยครับ สอนในการเชื่อมทุกอย่าง ทั้งบ้านเราเรียกว่าธูปนะครับ ธูปก็คือ MMA นะครับ MMA เขาเรียกว่า MMA MMA ส่วนฟักคอ ฟักคอนะครับ ฟักคอ ก็ได้อยู่ครับฟักคอ แล้วติ๊กป้อนลวดนะครับ เราจะใช้ประสาทสัมผัสสองอย่างครับ ข้างหนึ่งป้อนข้างหนึ่งควงนะครับ ควง 360 องศา รอบข้อเลยนะครับ ตรงนี้ของเราจะเป็นตู้เชื่อม M500R นะครับ M500R ตัวนี้ใช้สำหรับฟักคอนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ